พี่แอม
ทำไมใครว่าอะไรหนูบอกพี่มาสิใครว่า หืม
ทุกคน
ทุกคนทำไมอะทุกคนว่าอะไร หืม ทุกคนว่าอะไร
ว่าอ้วน
โอ้ ว่าอ้วน โธ่ไม่เป็นไรนะ แล้วให้พี่ทำไง หืม ใจพี่ทำไง
ป้าบอกทุกคน
เราไปบอกทุกคน
ใช่ใช่ป้าบอกทุก้คนเลย
โอ ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปบอกทุกคนให้ เราจะให้พี่บอกว่าอะไร
รักไหมอ่ะ
อ้วนแล้วรักไหม อ่ะบอกกับทุกคนเลยเห็นกล้องปะบอกกับทุกคนนะ
รักไหม
<laughs> รักไหม
ใช่
จ๊ะ น้องฉานโถ แมวอ้วน
ไม่เล่นเนี่ย
โอ้ไม่เล่นไม่เล่นทำไมเนี่ยออกจากผมเพียวไง
ใช่เอาหอมเพียวนะ
ดิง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 
ฮะ ออกจะผอมนะ
พร้อมใช่แล้วพี่บอกอะไรอีกไหม
บอก
มีอะไรอีก
พี่แง้วอ่ะ
พี่แง้วทำไม
ไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่าทำไม
ไม่ยุติธรรมเลย พี่แง้วก็อ้วน
พี่แง้วก็อ้วน
ใช่ ชอบว่าแต่เชฟอ่ะเฮ้ยไม่คุยได้แล้วเฮ้ย